สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันนี้มีทั้งหมด เจ็ด พัสดุเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะจากเล็กไปใหญ่ก่อนนะคะ อันนี้อันไหนเล็กกว่ากันคะ ช่างมันแกะอันนี้ก่อนนะคะ มันคือที่ค่ะทุกคน เป็นปากกานะคะ มันจะเป็นปากกาสีแบบออกเงินๆน่ะ เอาไว้เขียนกับแบบกระดาษที่เป็นสีดำนะคะ นี่ จะลองเขียนบนซองนี้ดูนะ นี่ เขียนได้ เดี๋ยวเราไปดูพัสดุต่อไปเลยนะคะ พัสดุต่อมานะคะ ทุกคนก็เป็นอันนี้แหละ นี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ มันคงไม่ตัดโดนของข้างใน นี่ทุกคน มันคือหลอดไฟ ปะ เหมือนกล้อง ช่าง เรามาแกะดูว่ามันจะเปิดยังไงก็ไม่รู้ทุกคนนี้ได้สั่งมานะคะ สิบเอ็ดบาทเองทุกคน นี่ เห็นปะ นี่เลย เรามาลองเปิดไฟดู ไฟจะช็อตไหม ทุกคนดู ไฟมันเล็กมากนะ เฮ้ย ทุกคน สวยมาก คือแบบเราสามารถนะคะ เอาแบบตกแต่งโต๊ะข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ คือสวยมาก ไฟจะออกเป็นสีไอ้นั้นอะสีออกเหลืองๆ ไม่ได้ขาวมากนะคะ นี่ รู้สึกเหมือนไฟจะช็อตนะ เฮ้ย นี่นะคะ ราคาแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ทุกคน คือถูกมาก แล้วก็เขาจะใส่ถ่านให้เราแล้วนะคะ ก็คือมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบเสียบปลั๊กอะไรเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ถ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพัสดุต่อมากันเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นซองนี้มั้ง อ๋อ เอาอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เล็กกว่าเนาะ มาแกะกันเลย นี่เขาห่อเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่มันคือปากกานะคะ แท่งเดียวก็สั่งค่ะ นี่ แกะก่อน อุ๊ย เฮ้ยทุกคนเราตัดซองที่ห่อมันมา แล้วมันห่อยังไงของมันวะ นี่ นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบซองห่อปากกามาอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งเนี่ยนะคะ ก็ตัดมันค่ะ เป็นอย่างนี้เลย สีฟ้านะคะ เป็นของควอนตัม เฮ้ยทำไมไม่โฟกัสช่างมันเถอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพัสดุต่อไปกันเลยนะคะพัสดุต่อมานะคะก็คืออันนี้นะคะทุกคนนี่ แกะกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบซองกระดาษนะคะ อ๋อฉีก เคลง นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นปากกาอีกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแกะคือเขาห่ออันนี้มาหมดเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อฝากกดรับสินค้าและให้คะแนนร้านด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็สั่งมาทั้งหมดสามสีนะคะ นี่ เป็นสีแบบออกพาสเทลหมดเลยนะคะก็มีสีฟ้า สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะ เขียนดูดีกว่าอ้า เล่นหาที่เขียน สีเงี้ย สีเป็นอย่างนี้นะคะ รู้สึกมันไม่ค่อยออกเลยอะ เสียดายตังค์เราสีฟ้าสีฟ้า มันเป็นสีออกพาสเทล นี้ สีชมพู แท่งละแค่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคน เขามีหลากหลายสีมากแต่ว่าในเรื่องสั่งเป็นสีพาสเทลมาก่อนนะคะ ไปข้างหลังค่ะไปดูพัสดุต่อไปกันเลยนะคะ พัสดุต่อมานะคะทุกคนก็คืออันนี้นั่นเอง ซึ่งในนี้มันคืออะไรอีกเดี๋ยวเรามา ตัดดูกันเลยนะคะกลัวตัดโดนของข้างในอ่ะทุกคน เต็มนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนอีกอย่างมันมีใบนี้มาด้วยข้างในไม่รู้เหมือนกันอะไร ก็อันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคือนี่ค่ะทุกคนมันเป็นพวงกุญแจอย่างนี้ เอ้ยพวงกุญแจหอไอเฟลเขาแถมแน่เลย นี่ เป็นหลอดไฟอีกแล้วนะคะทุกคนหลอดไฟอีกแล้วซื้อมาตกแต่งโต๊ะเครื่องเขียนนั่นแหละ ว้าวนี่ หลอดไฟจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่เป็นหลอดเล็กๆอย่างนี้นะ ซึ่งมันไม่มีถ่านมาให้นะคะทุกคนเราต้องไปซื้อถ่านแยกนะ มันน่าจะใช้ถ่านเหมือนกับถ่านทีวีวะเนี่ย ก็จะใช้เหมือนถ่านทีวีนะคะ มีไฟหมดกี่ดวงหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดไฟทั้งหมดสิบดวงนะคะไฟทั้งหมดสิบดวง มันเก็บเก็บเก็บ เฮ้ยแต่ว่าเขาให้พวงกุญแจอะพวงกุญแจน่ารักมากเลย นี่ เราไปดูพัสดุต่อไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะนี่ก็จะเป็นพัสดุต่อมาเลยนะคะคือบอกเลยตัวนี้ใหญ่แต่ว่าหนักเบาเดี๋ยวเรามาแกะดู
โอ้ยมันคืออะไรล่ะเนี่ย กลัวแกะตัดแล้วมันแบบไปโดนของข้างในทุกคนเราตัดนิดเดียวก็พอถ้าโดนเข้ามาคือใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ไง
เต้นทุกคนมันคือแฟ้มใส่งานเองดูดิ ว้าวเป็นแบบลายนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก คือเขาไม่ได้ให้เราเลือกลายนะคะทุกคนคือมันจะสุ่มหรือเปล่าแล้วก็มันจะเป็นแบบซิปรูดอย่างนี้ด้วย นี่ ดูกล้องโฟกัสหรือเปล่าแต่ช่างมันเถอะ รูดอย่างเงี้ยเฮ้ย สวยอันนี้นะคะราคายี่สิบเจ็ดบาทเองค่ะทุกคน เป็นแบบสีใสๆด้วย อ้าว น่ารักเก็บ ไปดูพัสดุสุดท้ายเลยนะคะทุกคนในที่สุดนะคะเราก็เดินทางมาถึงพัสดุสุดท้ายกันแล้วนะคะซึ่ง นี่เลยเป็นซองกระดาษนะคะที่มีน้ำหนักเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย เนี่ย ทันเทนนี่เขาห่อมาอย่างนี้เลย เออแกะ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  มันคือสมุดนั่นเองกว่าจะแกะได้สมุดก็พังพอดี เขาจะห่ออะไรของเขาขนาดนั้น แต่ว่าวิธีการแกะของเรามันก็โง่ด้วยแหละ โอ้ นี่เป็นสมุดอย่างนี้เลยนะคะปกจะเป็นปกสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ข้างในกระดาษที่เนยสั่งมานะคะ เป็นอย่างนี้เป็นแบบไม่มีลายไม่มีเส้นอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคนเฮ้ยเนื้อกระดาษดีมาก คือเนยอ่ะคิดว่าเนื้อกระดาษนะคะมันจะเหมือนกับสมุดที่เนยซื้อมาจาก ทุกอย่างสิบบาทอันนี้นี่คิดว่าเนื้อกระดาษมันจะเป็นอย่างนี้คือเนื้อกระดาษของตัวนี้มันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนกับแบบอืมไม่แข็งแรงอ่ะทุกคนมันจะแบบอ่อนๆนะคะดูไม่แข็งแรงแต่ว่าตัวนี้มันแข็งนะคะ นี่ มีทั้งหมดกี่หน้าก็ไม่รู้นะคะซึ่งเรานะคะสามารถออกแบบปกเป็นของตัวเองได้อีกด้วยนะคะเล่มเดียวในโลกเพราะว่าตรงนี้คือเขาว่างมาให้นะคะนี่นะคะก็เป็นของทั้งหมดนะคะที่เราทำการสั่งมาว่าจะเป็นปากกาสมุดแฟ้มนะคะก็คือ สั่งมาทั้งหมดเลยนะคะ คือรอวัสดุนานมากเพราะว่าเนยอะใส่ที่อยู่ผิดนะคะส่งไปที่เชียงรายแล้วกว่ายายที่เชียงรายจะส่งกลับมาให้อีกนะคะคือนานมาก แต่ที่ชอบที่สุดคือ ไฟเนี้ยทุกคน นี่ไฟนี้แหละชอบที่สุดแหละ เพราะว่ามันมีถ่านมาให้เราไม่ต้องไปซื้อถ่านเองนะคะ นี่นี่นี่จะเปิดให้ดู พันคอไว้ ก็ไฟดูดปะ ว้า <laughs> สามารถเอาไปตกแต่งได้นะคะ คือสีมันอะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ไม่กล้าเปิดเยอะเดี๋ยวแบตจะหมด ปิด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  ก็ใครชอบคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย